สวัสดีครับอ่ารู้ดีเลยตอนนี้ถ่ายแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมนี่ตาปิดทั้งวันเลยเหรอ
ไม่เพิ่งปิดนี่แหละ
พอเรามาจากกรุงเทพไง
ใช่มาจากกรุงเทพเอาโควิดมาติดกูวะเนี่ย <laughs> ต้องระวังตัวนะครับวันนี้ครับหลังจากที่เราไม่ได้มาหายายนาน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 มากเลยนะครับนานนานนาน
เหมือนไม่นานนะถนนข้างหน้ายังไม่เสร็จเลย
อ๋อทำถนนเหรอโอ้เขานานทุกที่อ่ะ
มันเอาโควิดมาติดยายเนี่ย
ไม่ติดยายโอ้โหวันนี้ครับผมเรามีวัตถุดิบหนึ่งอย่างครับบอกเลยว่าลองเชิงยายอีกแล้วครับไม่บอกวัตถุดิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ยายเข้าครัวทำแบบไม่บอกนะวันนี้มีสองวัตถุดิบครับแต่ว่าวัตถุดิบเห็นเห็นเนี่ยอย่างหนึ่งละยาย กูตัวเตี้ยหรืออะไร <laughs> นี่ยาย
ปูพ่อผม
นี่ผ้าคีริ้วชุบทอง
มันคืออะไรแอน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 โอ้
มันเลอะเลย
ปูดำ
เฮ้ยไม่ใช่ยาย
ไม่ใช่ยายปูทะเล
ปูทะเล
ปูทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าปูดำทางใต้เรียกปูดำ
ถ้าโดนหนีบมาเป็นไงบ้าง
หล่อฟ้าผ่า
ถ้าฟ้าร้องมันถึงจะ <laughs> มันถึงจะปล่อย
ใช่เหรอ มันเหมือนฟันคนเลยเนาะมันยังไม่ตายนะ
ถึงจะเออเนี่ย ไอ้นี่เป็นปูตัวผู้
ดูยังไง
ไอ้นี่มันแหลมเล็กถ้าตัวเมียมันจะใหญ่
อ๋อเขาแยกกันเป็นอย่างนี้
อันนี้ตัว เออนี่คือตัวผู้
อืม
เป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกปูเนื้อ
ปูเนื้อปูเนื้อเอออันนี้ถือว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
นะเออ ตัวใหญ่
ไอเนี่ยตัวเหม็นเนี่ยตัวเหม็นนะรู้ยังจ๊ะ
ผมผมตัว
อันนี้ตัวอ้วน
ตัวเหม็นเนี่ย
เออ
นี่เลย
เนี่ยมันยิ้มให้ยิ้มมัน
ยังไม่หมดยายยังไม่หมดวันนี้มีอีกหนึ่งวัตถุดิบยายที่จะให้ยายทำ battle เนี่ยดูว่าระหว่างปูเนื้อกับ
ปูไทยกับปูนอก
ปูนอกเนี่ยอะไรจะอร่อยกว่ากัน
ปูนอกคือปูอะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อันนี้ปูในปูในประเทศ
อ่าปูนอกอันนี้ปูในปูใน
ไม่ใช่
คนละมุกคนละมุก
<laughs> คนละมุกอันนั้นเกงใน
วันนี้ครับยาย
<laughs> มาทั้งตัวเลย
อันนี้ปูที่ประเทศญี่ปุ่นมั้งเนี่ย
ปูอลาสก้าครับผม
อลาสก้าครับ
อลาสก้า <laughs> ปูบ้านเราอ่ะเนื้อแน่นกว่าไอ้นี่มั้ง
มันเป็นคนละแบบกันยายแต่วันนี้ยายต้องคิดเมนูแล้วก็ทำ
เอาไปนึ่งแล้วทำน้ำจิ้มถึงอันนี้ผัด
ให้ยายกับตากินเพราะไม่เคยกินนะตาใช่ไหม
ไอ้แดงๆนี่ก็ไม่เคยกินหรอก
เออยายยายเคยกินไหม
ไม่เคย
เออเดี๋ยวให้ยายกินด้วยอันนี้ถ้างั้นวันนี้เซอร์ไพรส์ยายอีกแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่ายายเนี่ยจะทำอะไรให้ยายแบบ
ที่บ้าน
adapt เลยแต่ว่าเหมือนเนื้อมันอยู่ตามก้ามอย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ยความ
ขามันใหญ่ไง
ใช่ขาใหญ่
มันขาใหญ่ไม่ได้นะต้องกลัวมัน
เออลองดูลองดูยายลองดู
ขาใหญ่
ลองดูลองดู
ลองดูยายเล่นไปเล่นไปอย่าท้ออย่าท้อเล่นต่อไป หัวใจตัวเป็นพันเนี่ยช่วงโควิด
เดี๋ยวตัวเป็นพันนี่ขาเท่าไหร่วะเนี่ยขาละสามร้อย
ถ้าเด้งถ้าเด้งเละนะยายขาสามร้อยเด้งหกร้อยนะ
โอ้
แต่ว่ารู้
ขอปูผัดพริกสดได้ไหมนี้
ปูผัดพริกสดคั่วได้
อืม
ไปตำกันสิ
เออยายปะจัดหน่อยอ่าได้เดี๋ยวให้ยายรีวิวว่ารสชาติเป็นยังไงครั้งแรกในชีวิตยายเหมือนกัน
ไอ้นี่นึ่ง เออ นี่นี่
วันนี้ครับผมถือว่าอิ่มท้องเราด้วยแล้วก็ให้ยายกินปูอลาสก้าครั้งแรกนะครับผมโอ้โหแล้วปูไทยเมื่อกี้ถ้าโลข้างนอกน่าจะเป็นพันว่ะพี่พันห้า
พัน พันห้า
น้องปูพันห้า
เกรดดีหน่อยก็สามพัน
น้องปู อ๋อแล้วแต่เรือเอาเข้ามาแต่ตอนเนี้ย
แล้วใช่ถ้าเรือเล็กเรือใหญ่เรือโมมาแล้วก็แรงหน่อย
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ ตาเก็บที่อันไหนถึงกินได้ตากินจากต้นเลยบ้างสายฮะ
ไม่ใช่กระท่อมเลย ต้นเลยตาฉีกให้เด็กมันดู
ไม่ต้องเยอะหรอกนะเผ็ด
แล้วของบ้านอื่นด้วยอย่าเด็ดเยอะนะครับอันนี้คือเหมือนปลูกเป็นแบบว่าใครขาดอะไรก็มา
ในชุมชนนะก็มาเด็ดเอา
ได้หมดยกเว้นยืมตังค์ฮะ
ครับ
ในบ้านยังมี
เนี่ยอ๋อในบ้านมีอีก
พอถ้าเผ็ดมากเดี๋ยวรสชาติปูอาจจะเสีย
จริงป่ะน่ะ
จริง
อ๋อ
ไม่งั้นก็กินแต่พริกอย่างเดียวดิ
ผมชอบกินพริกด้วยกินพริกพี่โตนเต็ม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูยายดีกว่าวันนี้น่าตื่นเต้นดียายน่าจะแบบว่าไม่ค่อยชอบปูรัดก้าเท่าไหร่
ไปซื้อต้นหอม
สู้สู้สู้ถึงจะยอม
พี่โป่งมาเฉยเลย
แพ้ เย้เก้ช่องอะไรวะ
เขาก็
อ้าวนึ่งไปเลยยายเศร้าเลยวะ
อ๋อซึ้ง
ซึ้ง
ซึ้ง
เฮ้ยปูกุ้งเนี่ยถือว่าเป็นนี่ไหมคล้ายๆเอเลี่ยนไหมยายเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวไหม
เชื่ออะไรไม่เคยเห็น
อันนี้คือแบบกล้ามใหญ่ขนาดนี้นี่แม่งแพงมากนะพี่
แพงแพง
คือเมื่อคืนพี่อ้นเขาใช้พ่อให้ดำลงไปสี่ห้าร้อยเมตรเหรอ
ไม่เจอนะสี่ร้อยเมตรดำต่อไปอีก
แล้วก็ดำอีกพันกว่าเมตรแต่พ่อพี่อ้นเขาไม่ใส่เครื่อง
เออไม่ใส่เครื่องอะไรเลย
เครื่องช่วยเครื่องอะไรเนี้ย
ดำไปเรื่อย
ดำไป
เขาก็เล่นดัมมี่ไปเรื่อยๆสี่ห้าร้อยเมตรแล้วก็ดูปูไปเล่นดัมมี่ในมือถือ
มึงอยู่
ขึ้นไปขึ้นมาก็ไม่เจอนะพอขึ้นมาปุ๊บไปโผล่ตรงตลาดโหเพียบเลยเพียบเลย อุ้ยดูกล้ามมันดิพี่เก้เดี๋ยวไม่ใช่แบบจับได้แล้วคุยแม่งแบบเหมือนเส้นเอ็นมันช็อตอะแม่งหนีบมันนะมึงเอ้ยสัสไอ้กล้ามขนาดนี้พี่ดูดิ ดูดิ เฮียไม่เล็กนะไม่เล็กนะครับนี่ ไม่เล็กนะครับแต่เขาบอกว่าทางพม่าเนี่ยโหดกว่านี้หน้าน้ำมันยังไม่ยังไม่เปิดมากใช่ป่ะ
ยังไม่โดนลุกโดน
โอ้โหมันไปไหนวะนายยายเมื่อกี้สับทีเดียว
อยู่บนฝาหม้อ
เป็นไงยายมีวิญญาณแห่งการทำกับข้าวมาสับทีเดียวนั่งลงหม้อเลย ไง
ยายฟุกว่ะ
เนี่ยทีเดียวดูเลยลงหม้ออีกแล้วดูเลย
มีโอกาสผมจะพายายไปกินแกงส้มบ้านผมไหมยายไม่ต้องทำกับข้าวเดี๋ยวให้แม่ทำให้กิน
เดี๋ยวให้ยายไม่ต้องทำกับข้าวแต่ว่ายายลงไปหาปูดำลงไปกับพ่อพี่อ้นอ่ะสามสี่ห้าร้อยเมตร
แล้ว
เล่นดัมมี่คู่กันไป โหอยากกินเลยว่ะ
นี่แค่นี้ มันจิ้มเข้าอย่างนี้แล้วแสดงความสุขเลยนะ
เฮ้ย เออแสดงว่าได้แล้วยาย
เนี่ย
อ๋อกระดองมันปุอยู่แล้วกระดองมันบาง
เออกระดองมันปุเอ้ยกระดองเหลือหน้าวะเนี่ย
มันก็ได้แล้ว
<laughs> นักร้องเสียงฉุหน้าปุจ้า <laughs> ยายจะทำน้ำจิ้มอะไรครับวันนี้คู่ปูรัสก้า
ซีฟู้ดอะไรเงี้ย่
นี ซีฟู้ดคู่ปูรัสก้าเฮ้ยเออเว้ยเราไม่ได้กินอย่างนี้ป่ะ
ส่วนมากไม่จะกินแบบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
ไอ้ที่มันจิ้มแล้วมันขึ้นสมองเหรอ
อ๋อวาซาบิ
อ่า
กินแล้วมันขึ้นสมอง
<laughs> เมื่อกี้ผมเจออะไรอยู่อย่างหนึ่งนะผมบอกเลยว่าคาหนังคาเขาคุณดู
อ๋ออยู่ในตะกร้าแบบ
คาหนังคาเขาผมบอกแล้วขอบทองโหแล้วดูเดี๋ยวมันขึ้นนะทองมันขึ้นเลยดิ
มันขึ้นแวบอ่ะ
มันขึ้นแวบเลยถ้าแม่งไม่ใช่การพนันเนี่ยตอนแรกเขาทำมาเพื่ออะไรวะพี่พี่รู้ไหม
ก็การพนันนี่แหละ
ไม่แล้วไม่มีขายที่เซเว่นอะนะหรือว่าไอเนี้ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงว่าการพนันแต่แค่บอกว่ามึงอาจจะไปเล่นไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้
อืม เล่นอย่างอื่นก็ได้ เพราะการพนันไม่อยู่ที่ไพ่มันอยู่ที่เงินนะลงเงินลงเงิน
เออใช่ ใช่เฮ้ยแต่สัมผัสมันดีมากเลยว่ะพี่น่าสัมผัสใช่ไหมจ๊ะทะลึ่งเบเบเราไปเห็นมาแล้วที่ฝั่งพม่าโอ้โหอันตรายมากทุกคนแม่งนั่งแบบสิ้นหวังนะพี่นะบางคนลงไปสามหมื่นนะแล้วแม่งไปกับตาเลยนะสามหมื่น
แป๊บเดียวนะเรา
การพนันยาเสพติดเนี่ยยังไงก็อย่าไปยุ่งเลยนะการพนันบอลเนี่ยเห็นน้อยๆเนี่ยมันแทงทุกวันนะพี่ไอ้เหี้ยพอรอบดึกบอลสเปนตายปุ๊บมึงรอเช้าเลยเจ็ดโมงบอลบราซิลบอลอินเดียบอลเหี้ยมันแทงกันหมดนะพี่
อืม อ่า รู้ได้ไงวะ
มันมีหมดก็กูแทงก็กูแทงอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ดีนะไม่ดีนะครับหยอกหยอกหยอกอย่าไปเล่นนะครับอันตรายมากไอ้พวกนี้อย่าไปยุ่งนะยายการพนันไม่ดี <laughs> ไม่ทันแล้ว <laughs> มาแล้วยายใส่อะไรไปมั่งเนี่ยพริก
เคี่ยวพริก
ต้นหอมไข่ใช่ไหม
อืม
อันนี้แม่งคืออะไรวะเนี่ย
มั่วมั่วผัดมั่วมั่วใส่ไข่ให้มันเกาะปูหน่อย
อ๋อไม่งั้นถ้าผัดอย่างนั้นมันจะแห้งใช่ไหม
หอมมาแล้วหอมมาแล้ว หอมมาแล้ว
แจ่มเลยนะหอมมาเลยนะกลิ่นปูด้วยไงโอ้ย คล้ายๆปูผัดผงกะหรี่นะเนี่ย
ก็ใช่แต่เราไม่ได้ใส่ผงกะหรี่ไง
อ๋อเรากลายเป็นแบบผัดไข่พริกสดไหม
เออ
ใช่ไหมเออใส่น้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแบบว่าแห้งเกินไป
โอ้ทำละเอียดเหลาๆดิ
เดี๋ยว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 อะไรนะแล้วเหลาคืออะไรยาย
เหลาๆลกๆ
อ๋อลนลนทำอะไรอย่าลนนะมาแล้วเมนูเด็ดของเราน่าจะประมาณนี้รอตอนเสร็จเลยดีกว่ามายายปรุงไปนะเรื่อยๆนะ
เคาะเคาะครับตบให้มัน
ด้วยพลังแห่งปู่สมิงเองฟ้าขอให้ลูกช้างไม่เจ็บด้วยเถอะ
จะไล่เวทมนต์อะไร
<laughs> เต็มเลยรู <laughs> อยากกินอันนี้ก่อนเลยอ่ะมีพริกมีอะไรด้วย
ก็ใส่พริกไง
อืม อือหือ อืม
เอาเลยเหรอเฮ้ยมึงบอกให้ตากับยายกินนะ
โอ้โหเอาก่อน ให้เอาตัวนี้ อือหือ
ตัวเป็นร้อยเนี่ยเนี่ยมา
เป็นพันเลยยาย
ไม่ใช่ตัวร้อยนะ
ยายจะมาลดราคาไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันตั้งชื่อคลิปไม่ได้ไง <laughs> ซื้อกินบ่อยๆเราอะ
เอา
ปูป่ะ
เอาไปเลย
ใช่ นี่ขนาดแบบเนื้อแบบหายไปบ้างแล้วนะ
ตาอ้นเอาแต่วางไว้บน
และให้น้ำมันแบบหยดลงไปในแบบ
จานเนี่ย
ปูทะเล
ขอจิ้มจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะมึงเอ้ย
ยายจำกินยามีเนื้อเนื้อน้อย
ไม่ต้องอืด มันก็
อร่อยยาย
อร่อย
อร่อยทุกอย่างไงเห็น
ใจเราอร่อยอะไรก็อร่อย
โยงไปได้
ใช่
เพราะฉะนั้นมันใจสะอาดก็ไม่ต้องอาบก็ได้ นี่กินไม่พูดเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราลองเนี่ยชอบกินเนี้ยรู้รสชาติแล้วลองเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดโรยลงไปไหม
ให้กล้องหน่อย
อืม อืม หมดจริงเดี๋ยวว่ามันกินไงอันนี้ลองดูมา
มันอยู่ที่กล้ามก็เคาะกล้ามมันดิตำมือเอาเนี่ยโอ้โหมือสั่นลุกดิกไง
แพงก็แพงแดกก็ยากไอ้เหี้ย <laughs> ลองดูยายลองดูลองดู
ต้องเคาะ
ไม่ต้องเคาะกินได้เลยโอ้โหนี่มันไม่มีอะไรแล้วยาย
เอาเปลือกมันออกไง
ลองดูลองดู
สู้ปูนิ่มอย่างเนื้อหวาน
ทะเลไม่ได้
มันร่วนๆใช่ไหม
เนื้อไม่
เดี๋ยวมันมีขนเนี่ยเหมือนสิวเซียนเลย
มันปูขนหรือเปล่าก็เรียก
ไม่ใช่
ทุกคน เป็นไงตา
ปูอะไรมีแต่หนาม
อุ้ยเขาหากินกันจะตายเออ
เออตา
เนื้อไม่เต็มเพราะว่ามันอาจจะฟิตมามันก็เลยไม่เต็ม
เออ
มันอาจจะฟิตมาแช่ฟิตมา
นี่เขาเดี๋ยวลองดูว่าปูลาก้าเนี่ยเวลาเรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยเป็นไง ดูสิ
แบบที่ตาบอกอะปูหาอะไรมีแต่หนาม
<laughs> เนี่ยกว่าจะได้กินแกะอยู่ตั้งนานหายอยากไว้ก่อน
เนื้อมันแบบ
อืม
ปูอัดปูอัด
ปูอัดปูอัด
ปูอัดเลย
เออ
ใช่ไหมตาแบบปูอัดปูอัดแต่เรียนแบบอันนี้ไง
อืม
ทั้งเนื้อสัมผัสใช่เลยนะเนี่ยเนี่ยปูอัดเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยเนี้ย
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อของปูอัดพี่ต้นดูเห็นไหมเป็นเส้นๆเห็นไหม
อืม
เป๊ะเลยอ่ะใช่เลย
สรุปยายชอบไอ้นุ่มมากกว่านะเออ
ชอบปูนี้มากกว่านะ
เนื้อหวาน
เราชินกับปูไทยไงพี่ แต่ผัดอันเนี้ยกินกับข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ อืม
ถ้าบ้านเราก็เรียกปูโพลก
ปูโพร่งคือแบบเนื้อไม่แน่น
โพลกเออโพลกเป็นไหม
อุ้ยเอาล่วงเลยตา
อืม อุทัยกินยาก
เป็นไงกล้ามแน่นไหม
ใช้ได้ใช้ได้เนื้อ
หุยชอบเมนูที่ยายทำมากเลยนะเรามาลองดูกระดองไหม
อ่ะ
มีอะไร มีแต่กระดอง
แม่งโล่งเหมือนสมองกูเลย
พวกมันอะไรมันไม่มีติดกระดองเลยหรือว่ามันหลุดหมดแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงนี้
ที่กลัวมันเลย
ใช่ อุ้ยตรงนี้ของจริงเนื้อเนื้อมันละอันนี้
เนื้อไม่เต็ม
ไอ้แม่งเหมือนผักกาดดองเลย
กาดดอง
นมมันนมมัน
นมมันของเรามันจะนมเล็กๆอืม
ที่ เหรอ
นี่มันนมใหญ่
ไม่ยอมไปทำไง
เนื้อนมไข่
ใช่ป่ะเราต้องไปทำนม อืมมันต้องหักขาอย่างนี้นะยาย นี่ขาหักแต่ว่าถ้ายายขาขาเนี่ยมันก็โผล่มาเนื้อแค่ประมาณนี้เนาะ
อืมไม่เยอะ
แต่อุ้ย อ้าวถอดงี้เลยเหรอ
ใช่มันถอดงี้เลย
เออเนี่ยก็ถอดงั้นน่ะ
งามเด็กอย่างงี้ก็งามเด็ก ซื้อให้ยายกินสุบยายไม่กินเลยยายกินปูไทย
มันกินอยู่คนเดียวเลย
อืม
ปูไทยเนื้อมันหวานนี่นี่เนื้อมันจืดมันนั่นมาแล้วไง
เฮ้ยปูอัดแม่งปรุงโคตรเหมือนเลยอะเหมือนเออเหมือนมากเลยเว้ยพี่
เหรอ
พอแดกได้เยอะพี่นี่แม่งเหมือนนั่งแดกปูอัดเลย <laughs> แต่ก็ลอกเลยอ่ะอันนี้มันปูน้ำจืดใช่ป่ะทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำเค็มดิ
มัน
แต่เฮียทะเลไม่มีน้ำจืดเลย <laughs>
มันอยู่ได้ถึงสองน้ำอ่ะน้ำก่อย
เราอยู่ได้กี่น้ำน้ำทะเลอะ
เขาให้น้ำเดียวนะ อืมแล้วเวลาเราอยู่กินน้ำ
น้ำขึ้นอ่ะ
ไม่บ่ายไม่บ่ายน้ำขึ้นรีบตักเลยยาย
เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
คือผัดอะยายตักแบบว่าพวกหัวหอมกับอะไรพวกเนี้ยราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าผัดอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยพี่
ผัดโบราณเนี่ยใส่เต้าเจี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้ถามในครัวยายบอกไม่รู้ <laughs> พอมีกล้องแล้วผัดเต้าเจี้ยวผัดโบราณ
ผัดปูเต้าเจี้ยวโบราณอ๋อดูแล้วกูตั้งชื่อได้แล้ว
ผัดปูใส่เต้าเจี้ยวสูตรโบราณ ซื้อมากินพอให้รู้รสชาติแต่ว่าแหละ
อืม
เราไม่ไปโอเวอร์กินของมันหรอกกินปูไทยอร่อยกว่าเยอะ
สุดไม่ทับใจไง
ปูไทยดีกว่านะ
อืม
ไม่ค่อยโดนเนี่ยยายไม่ค่อยโดนนะอ่าถ้าฝันเห็นปูนี่แปดไหม
อืม ใช่
ฝันเห็นปลาก็แปด
แล้วพวกหมาพวกอะไรสี่
สี่นะ
ถ้ามาขาขาดอะ
ก็โทรศัพท์ไปหาขาไปหาขา
อะ <laughs> คือจริงๆอ่ะปูลาก้ามันมีความสนุกตรงที่แบบว่ากล้ามมันอ่ะ
อืม
มันได้อารมณ์ไงพี่แล้วมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันก็อร่อยนะแต่แค่ว่าตั้งแต่เล็กจนโตเราไปชินกับปูไทยไงพี่
อืม เนี่ย เอาดู
เอาได้เลยเดี๋ยว
บิดออกมาเลยอันนี้ผมให้ยายผมเอาซีนกตัญญู
เอา เอาดิซีนกตัญญูเอ้ยลองลองจิ้มดูพี่
<laughs> เนี่ย ปื้ออ่ะหนึ่งสอง
อืม เอาหน่อยเอาหน่อย
โชคดีมีสุขนะให้ยายกินก็ขอให้
ครับผม
มี
เป็นยังไง
สุขกายสบายใจอืมเนี่ย
ได้อยู่นะ
หลานอ้นอุตส่าห์ซื้อมาให้ยายกิน
โอ้โหยานี่เข้าซีน
<laughs>
บทพูดนี้เป็นไงบทพูดนี้ที่เพิ่มบุญให้เราอีกนิดนึงนะดู
หลานกตัญญู
เป็นไง
ตัดข้อมันออก
อ๋อตัดข้อออก
อ่าแล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บ
อืม
อ่ะยายผมให้ยายครับ
อ่ายายยาย
ให้ยายแยกกินเองมั่งดิ
ยายไปอ่ายายไป
อืม
อืม
อันนี้ครับยายผมให้ยายอ่
อ่ายายให้
โอ้
า
ยาย
หลานกตัญญู
ให้ยาย
อ่า
หลานกตัญญู
อ่ายายพูดไปก่อนยายพูดไปก่อนโอ้ยแกะสวยมากเลยอ่ะ
ครับนี่ยายครับผมให้ยายอ่ายายยาย
อ่ายายให้ยายยายยายอ่า
ยายยายก็ หลานกตัญญู
<laughs> สวยมาก
อุ้ยสวยอีกแล้ว
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะพี่อ้น
พอแล้วยายไม่เอาแล้ว
นี่ครับยาย
<laughs> สวย
นี่ครับ อันนี้เป็นปูไทยนะครับ
อือหือ อือหือเอ้าสวยจัง
อืมโอ้โหอ่ะสวยเลย อันนี้ครับ
หลานที่น่ารักหลานที่น่ารัก
อ๋อ อ๋อ
หลานน่ารัก
อืม
โอ้โห ดูดิ
น่ารักสุดๆกินสองมือยาย
อือหือ ยังไง อันนั้นน่ะดีนะพี่ โอ้โห ดูดิ
หนาวตายไหมเล่า
โอ้โห เนียนกิฟ
ดูดิเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห สวยจัง
โอ้โหสวยเลยสวยเหมือนคนให้เลย
นี่หลานอกตัญญู
หลานกตัญญู
เป็นไงยายวันนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
หลานกตัญญูใช้ได้ใช้ได้
อืม
เพราะว่ามันดึงนิดเดียวมันก็ออกเลย
เนี่ยปูเนี่ยมันอร่อยไอ้รัดก้ารัดแมวนี่ไม่ได้หนังเรื่อง
ปูรัดแมว
คือช่วงนี้ก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเปลี่ยนคำขวัญนิดหน่อยกินร้อนช้อนกู
กินเป็นอาหารจานเดียวไป
อ่ากินอาหารจานเดียวกันไป <laughs> แมสเมิร์สอะไรก็เอาที่ป้องกันได้แบบเห็นเห็นน่ะก็พยายามแบบป้องกันกัน
ถ้าเราออกไป
อย่างเช่นแบบเนี่ยเราจะมากินเงี้ยเราก็ล้างมงล้างมืออะไรกันก่อนให้เรียบร้อยเจลอะไรก็ใส่กันเข้าไปเลยเดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บก็ล้างมือ
เรียบร้อย
คือเราไม่ไปไหนเราอยู่ในบ้านมันก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขเริ่มพุ่งแล้วเราอาจจะต้องแบบระมัดระวังเพิ่มเข้าไปอีกตอนนี้เราก็ช่วยกันบอกข่าวสารที่ถูกต้องรักษาตัวเองกันให้ดีนะครับผมช่วงนี้ถือว่าโรคระบาดนะได้แต่ระวังตัว
อดทนเอาหน่อยอดทนเอาหน่อยจะอยู่กับเราไม่นานอ่ะ
ผ่านช่วงนี้ไปช่วงเก็บเงินเก็บทองของทุกคนละเพราะว่าเราผ่านวิกฤตมาอีกหนึ่งวิกฤตแล้วเราจะเริ่มแบบระมัดระวังตัวหรือว่าขยันทำงานกันมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะหวังว่าจะเป็นงั้นฟ้าหลังฝนอันนี้ฟ้าหลังฝนวันนี้ของพวกเราก็ถือว่า
ครับ ใช่ ให้ ดีขึ้นแล้ว
complete พอสมควรลองเอาปูนะครับผมอลาสก้ามาให้ยายกินนะครับสรุปว่ายายก็ บอกว่าชอบอุ้ย The Mask Singer เนี่ย
หน้ากากปูอลาสก้า
The Mask Singer นะกระกาปูลาก้า ครับผมวันนี้ก็ถือว่ายายบอกว่าชอบปูไทยมากกว่านะครับบอกหลายคนก็บอกงั้นมันคนละ
อ่า
texture กันนะพี่นะคนละรสชาติมันจะไม่เหมือนกันผมลองสังเกตดูแล้วก็มีความอร่อยแตกต่างกันไปเวลาเรามีโอกาสก็อย่าลืมซื้อของไม่กินกับที่บ้านนะกลับไปหาญาติผู้ใหญ่กันนะครับผมคนในครอบครัวก็สำคัญสุดแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะวันนี้เราฟินละไปก่อนนะครับเจอกัน
อืม
อี พี หน้าครับครัวคุณยายนะครับผมยายสองตัวเลขนิมิตเลยที่ฝันเห็นงูสามตัว
เหมือนเดิม
ก็สามงูก็เก้า
เก้าสาม เก้าสามสามเก้านะครับผมฝันเห็นงูคนดูเป็นเพื่อนเรานะ
ครับ
อาจจะมีโชคร่วมกัน
เดี๋ยวผมไปดักไว้ก่อน
เก้าสามสามเก้านะครับผมขอบคุณครับผมผมไม่ชอบรัฐบาลผมชอบใต้ดินมากกว่า
อวยพรหลานๆที่ดูคลิปเนี้ยขอให้โชคดีกันทุกคนนะให้อยู่เย็นเป็นสุขช่วงนี้ก็อยู่นิ่งๆไปก่อนอย่าเพิ่งทำอะไร <laughs> ขอให้โชคดีกันคอยวันฟ้าใหม่ดูแลตัวเองเลขก็มีอย่างนั้นนะอย่าไปงมงายนะเก้าสามเหรอ
ใช่
<laughs> อย่าไปงมงายนะเก้าสาม
เก้าสามสามเก้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับเจอกันเจอกันสวัสดีครับ